เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united ต้องบอกว่าข่าวนี้เนี่ยทำเอาสาวกปีศาจแดงคิดถึงเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันสุดๆเลยนะครับหลังจากที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั้นได้มีการออกไปให้สัมภาษณ์นะครับกับทางช่อง บี บี ซี รายการหนึ่งนะครับชื่อรายการว่า บี บี ซี Breakfast นะครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่านี้เป็นรายการแรกๆเลยนะครับผมที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั้นให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากที่ไม่ได้ออกสื่อมานานหลายปีนั่นเองนะครับแม้ว่าเราจะได้เห็นภาพของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยตามถ่ายทอดสดที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดต่างๆนานาก็ตามแต่นะครับแต่การสัมภาษณ์แบบ Exclusive นั้นไม่ค่อยจะเกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับซึ่งเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั้นก็ได้มีการยอมรับนะครับว่าในใจยังคิดถึงงานคุมทีมอยู่ชี้สิ่งที่ช่วยได้คือการไปดูฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่บ่อยๆนั่นเองนะครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับผมตำนานผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยอมรับว่ามีบางครั้งนะครับที่เจ้าตัวนั้นยังคงคิดถึงการคุมทีมนะครับหลังจากที่วางมือไปตั้งแต่เมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับโดยนับตั้งแต่นั้นมาปีศาจแดงก็ไม่เคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกเลยนะครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับตอนนี้อายุก็แปดสิบสองปีแล้วนะครับนำแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จอย่างมากมายนะครับนับตั้งแต่คุมบังเหียนเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหก นะครับโดยพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ถึง สิบสาม สมัยนะครับยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสองสมัย เอฟ เอ คัพห้าสมัยแล้วก็แชมป์คาราบาวอาร์ลีกคัพนะครับสี่สมัยรวมไปถึงแชมป์สโมสรโลกด้วยอีกหนึ่งสมัยนั่นเองนะครับโดยที่ทางฝั่งของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั้นก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับกับทางด้านกับทางฝั่งของ บี บี ซี นะครับเดี๋ยวเราไปดูบทสัมภาษณ์กันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับผม retire มาแล้ว สิบเอ็ด ปีดังนั้นคุณคงหาทางปรับตัวได้ใช่ผมคิดถึงมันในบางครั้งผมคิดว่าปีแรกหลังจากที่ผม retire ผมได้ไปดูฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศผมบอกกับเคที่ภรรยาที่เสียชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเป็นนี่เป็นสิ่งที่ผมคิดถึงเกมสำคัญเกมฟุตบอลยุโรปนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมนั้นอขออภัยครับ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำทำให้จากนั้นผมก็ได้ไปดูบอลนัดชิงชนะเลิศศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่หลายนัดเนื่องจากผมพบสิ่งที่สามารถเชื่อมโยงและสิ่งที่ผมอยากทำทุกวันเพราะนั่นเป็นรายการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรมีส่วนร่วมอยู่เสมอนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะครับผมของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่ทำเอาแฟนผีทุกคนนั้นโอ้โหคิดถึงเหลือเกินนั่นเองนะครับเพราะว่านับตั้งแต่ที่ป๋าเนี่ย วางมือไปนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แทบจะหาความสำเร็จไม่เจอเลยนะครับโดยเฉพาะ สำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วเนี่ยโอ้โหห่างหายไปถึง สิบเอ็ด ปีด้วยกันนั่นเองนะครับแล้วก็ทุกวันนี้แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ยังตามหานะครับเฮดโค้ชคนใหม่ที่จะเข้ามานะครับผมเพื่อที่จะเป็นคนทายาทคนที่สามารถพาทีมคว้าความสำเร็จได้เหมือนกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ทำให้แฟนผีนั้นได้หายคิดถึงป๋าเฟอร์กี้ผู้เป็นตำนานของทีมเรานั่น ของทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับส่วนผลการแข่งขันของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้ที่จะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราก็คงต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งเพราะเชื่อว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั้นก็ยังคงติดตามเขาเรียกว่ายังคงติดตามฟอร์มการเล่นของทีมอยู่ทุกแมตช์อย่างแน่นอนครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสายสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ